TOYOTA VIOS เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าอันนี้เป็นตัว J นะผ่อนเบาๆเพียงเดือนละ 6,000 บาท สภาพรถเนี่ยบอกเลยว่ารับประกันการันตีอะไรศูนย์ประวัติศูนย์กันอย่างแน่นอนนะครับแบบนี้เลยท่านผู้ชมสวยๆผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 บาทเบาๆจะได้รถมือสองคุณภาพเยี่ยมสภาพโครงสร้างเดิมๆเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยครับสนใจแล้วก็โทรเข้ามาผมได้เลย สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะกับธนเพชรยนต์เช่นเคยเลยนะครับกับ channel ทีเด็ดเก๋งมือสองกันเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมีเจ้า TOYOTA VIOS 1.5J ปี 2017 คันนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นตัวเข้ามาใหม่นะก็เป็นตัว All New แล้วเรียบร้อย 1.5J คันนี้สภาพโครงสร้างเนี่ยเดิมๆทั้งคันแน่นอน นะครับผมผ่อนเบาๆ 6,000 บาทอย่างที่ผมบอกอยากได้อยากรู้เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะครับผม 6,000 บาทนะครับเราจะเจอสภาพรถแบบนี้กันเลยนะครับผมท่านผู้ชมมาเริ่มกันเลยนะ ก็ปี 2017 ตัว J ตัวเริ่มต้นเป็นแบบนี้เลยโฉมหน้า All New ของเขาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมกระจังหน้า All New เนี่ยจะคล้ายๆพวก คัมรี่นะครับผมแล้วก็จะได้ในส่วนของกระจังหน้าสีดำนะครับแบบนี้เลย กระจังหน้าสีดำ แบบนี้สัญลักษณ์โตโยต้าดวงโตๆแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเลยท่านผู้ชมครับ ก็สภาพใหม่เอี่ยมนะก็เป็นตัวปีใหม่ๆไม่พอใช้ได้นะครับคันนี้ราคาเบาๆด้วย 6,000 บาทเท่านั้นนะครับผมท่านผู้ชม ก็นี่เลยครับผิวพรรณรอบๆให้ดูกันก่อนนะ สภาพผิวพรรณของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสะอาดเอี่ยมมากๆนะครับท่านผู้ชม และตัวดวงไฟของเขาเนี่ยนะครับผม เป็นไฟเดิมโรงงานของ VIOS แท้เลยนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนทั้งหมดนะครับในตัวเริ่มต้นของตัว 1.5J จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทั้งสองฝั่ง ก็สภาพใหม่ๆเดี๋ยวคัดให้อีกหนึ่งรอบนะก็เขาเรียกอะไรครับท่านผู้ชมเอี่ยมแบบเหมือนไฟป้ายแดงเลยนะถ้าขัดให้แล้วร้านผมเนี่ย พี่ๆพม่าเขาเนี่ยขัดเก่งกันมากๆเลยนะครับผมต้องบอกเลยว่ามีสูตรลับกันอย่างแน่นอน นะครับผมแบบนี้เลยผิวพรรณทั้งด้านซ้ายด้านขวา เอี่ยมๆแบบนี้นะครับสภาพโครงสร้างเดิมๆสีเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับแบบนี้เลย ไม่มีทำมาแน่นอนนะ เราคัดสรรมาให้อย่างดีรถสวยๆแบบนี้ราคาเบาๆ สำหรับท่านลูกค้า อาชีพอะไรก็ออกได้นะครับคันนี้จัดเต็มฟรีดาวกันอย่างแน่นอนนะอยากให้ท่านได้รถเก๋งผ่อนถูกๆคุณภาพดีๆไปใช้นะครับโทรเข้ามาผมได้เลยเบอร์ที่อยู่ทิ้งไว้ให้อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวมารับชมกันต่อเลย ล้อแม็กนะครับได้เป็นล้อแม็กนะตัว J คันนี้ได้เป็นล้อแม็ก เดิมๆโรงงานเลยท่านผู้ชมสวยๆได้เป็นสีเทา ไอ เขาเรียกตัวระบบเบรกทั้ง ฝั่งหน้าเนี่ยทั้งสองข้างเป็นระบบดิสเบรกนะครับท่านผู้ชมก็ สวยๆเลยแบบนี้สภาพโครงสร้างเดิมๆทั้งคันให้ดู นะแม็กเดิมๆโรงงานสี เทาสวยๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ ยางได้เป็นของกู๊ดเยียนะครับหน้ายาง 185/60R15 นะครับแบบนี้เลย นี่สวยๆประมาณนี้ยางท่านผู้ชมดูนะครับ ปี 2022 นะครับตามนี้เลย สวยมากสภาพหน้ายางเนี่ย แบบดีๆเลยนะท่านผู้ชม ฟูๆเลยไม่แย่ไม่เก่าด้วยยางปีใหม่ๆแบบนี้เปลี่ยนมาให้แล้วของกู๊ดเยียก็ โอเคนะท่านผู้ชมสำหรับซุ้มล้อข้างในภายในเนี่ยถือว่าโอเคไม่แย่มากนะครับมีการพ่นสีมานะข้างในมีการพ่นสีกันสนิมอะไรอย่างนี้มานะครับท่านผู้ชมดูแต่ mark จุดต่างๆเห็นนะครับโช้คเดิมๆมีปั๊ม OR ด้วยนะครับเม็ดอาร์คทุกอย่างเนี่ยชัดเจนนะครับประมาณนี้เลยรถมือสองของร้านเรานี่สวยแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ส่องสีข้างๆกันนะครับนี่นะครับผิวพรรณด้านข้างของเขา เอี่ยมเดิมโรงงานไม่มีคลื่นนะครับมาเจอพอดีเลยนะครับท่านผู้ชม สิ่งต่อมาคือกระจกพับไฟฟ้านะท่านผู้ชม แบบนี้เลยนะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะเดิมๆโรงงานนะครับผม ก็เปิดประตูให้ดูกันเลยนะแบบนี้ได้เป็นพับไฟฟ้านะแต่เป็นตัว J มาคุ้มแล้วนะท่านผู้ชมแบบนี้เลย ไม่ได้โกหกกันนะครับแบบนี้เลยนะปกติตัว J จะไม่ได้กระจกพับไฟฟ้าจะไม่ได้ล้อแม็กแต่คันนี้จัดมาให้นะเจ้าของเก่าเนี่ยเคี่ยวมากจริงๆนะดูแล้วไปกดเซลล์มือหนึ่งมาอย่างดีเลยเนี่ยดูแล้วนะท่านผู้ชม ในสภาพ รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็เนี่ยไล่มาดูเลยผิวพรรณประตูแล้วก็เปิดประตูให้ดู ข้างในตกแต่งเป็นสีดำนะสภาพเนี่ย เป็นน็อตแก้มท่านผู้ชมครับ ไม่ได้ขัดเลยนะครับแบบนี้ค่อยๆดูกันไป เห็นนะครับทุกอย่างเนี่ยเดิมๆสวยๆเลย สภาพประตูโครงสร้างเดิมๆนะด้านของด้านข้าง แบบนี้เลยเปิดให้ดูนะครับมีรอยนะครับรถมือสองมีรอยแต่เราเก็บงานให้ได้แน่นอนถ้าท่าน ลูกค้าสนใจนะเราก็จะเก็บให้นะตรงนี้ท่านผู้ชมแบบนี้เลยคานเสาบี คานเสาบีเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆให้ดูนะครับมีสติกเกอร์ด้วยนะ เดิมๆเลยของเดิมเขาเลยนะ คานเสาเนี่ยท่านผู้ชม แบบนี้เลยนะครับเจ้า Toyota Vios คันนี้สวยงาม มากนะ แบบนี้เลยแกะเม็ดอาร์คให้ดูกันก่อนเลย นะครับรับชมสภาพโครงสร้างรถมือสองสวยๆแบบนี้นะผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นเอง ออกได้ทุกอาชีพอย่างแน่นอนนะสำหรับต่างจังหวัดสนใจเดี๋ยว add ไลน์เข้ามาคุยกับผมแล้วก็ถ้าถูกใจตกลงปรงใจได้เรียบร้อยมีเซ็นสัญญาให้ถึงบ้านนะครับผมมีรถสไลด์ไปส่งให้ถึงที่ด้วย นะครับรถสวยๆแบบนี้เลยผ่อนถูกๆออกง่ายๆนะท่านผู้ชม ไม่มีปัญหาในแล้วเขาเรียกถ้าเครดิตปกตินี่ไม่มีปัญหาเลยจัดเต็มฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถ0 บาทอย่างแน่นอนสำหรับท่านลูกค้าที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้เหมาะสมนะครับประหยัดน้ำมันนะเจ้า Vios อย่างที่รู้ๆกันและตัวเขาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยมีปัญหาการใช้งานนะครับ ผมแบบนี้เลยดูได้นะครับ สภาพโครงสร้างเม็ดอาร์คของเขาเนี่ย สวยๆเดิมๆหมดเลย ทุกอย่างนะ วันนี้พามาดูโครงสร้างนะท่านผู้ชมพามาดูรถสวยๆสภาพโครงสร้างเดิมๆแบบนี้กันเลยนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ ประมาณนี้เลย อยากให้ดูไว้นะครับ ว่ารถเนี่ยสภาพโครงสร้างแบบนี้คือเยี่ยมเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงหลังนะครับ ครับผมแบบนี้เลย มาต่อนะครับผม ต่อกันเลยด้านหลังนะครับ ก็เปิดไว้แล้วมันจะแง้มๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ก็มาดูกันเลยนะ สุดนะครับท่านผู้ชม 339,000นะตัว J เนี่ยเป็นไปได้นะครับ ได้เซ็นเซอร์หลังมา 2 ตัวแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสวยๆเลยทะเบียน 6กไก่ผอพึ่ง 7201 แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับ ไฟทับทิมไฟท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่เอี่ยมเลยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน นะใหม่มากนะไฟท้ายให้ดูกันแบบนี้เลย เงาเงาเลยมีขีดโครเมียมก็ดูดีขึ้นนะท่านผู้ชมก็เหมาะสมกับเขานะ แบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูด้านข้าง ล้อข้างนี้เดี๋ยวพาชมล้อหลังด้านนี้นะครับท่านผู้ชม สภาพล้อเนี่ยสวยเหมือนกันทุกล้อเลยนะท่านผู้ชม ดูใกล้ๆนะ ที่เห็นสภาพโครงสร้างเม็ดอาร์คนะ คานข้างในนะไม่มีสนิมเลยนะท่านผู้ชม สีดำสวยๆอยู่เลยรถคันนี้ สภาพโครงสร้างทุกอย่างเนี่ยใช้ได้นะ กระจกแท้ทุกบานไม่มีพังไม่ได้มีแบบ ประสบอุบัติเหตุมาขายอย่างแน่นอน ราคานี้ได้รถมือสองเหมือนป้ายแดงเลยท่านผู้ชม เปิดมา ดูนะท่านผู้ชมดู ดูเลยหัวเป็นน็อตเดิมๆซีลมะพร้าวนะ กดเข้านุ่มๆแบบนี้เลยเดิมๆโรงงาน ตะเข็บนะท่านผู้ชมดูตะเข็บกระโปรง รถไม่ได้มีการโดนชนตูดอะไรเย็บมานะครับ ไม่ได้ทำมา ตะเข็บร่องลึกเนี่ยยังอยู่เลยนะ ร่องลึกเม็ดอาร์คเนี่ยยังอยู่เป็นเดิมๆน้องโรบอททำมานะ แบบนี้เลื่อนลงมาดูท่านผู้ชม เลื่อนลงมาดู ไฟสแตนลีย์นะสแตนลีย์นะแบบนี้เลย ไฟเดิมๆไม่ได้มีโดนชนท้ายมาอย่างแน่นอนนะ และ กำมะหยี่ภายในเนี่ยเยี่ยมมาก เยี่ยมมากกำมะหยี่ภายในเยี่ยมมาก สภาพสวยๆเลยท่านผู้ชมไม่มีขนของหนักไม่ได้ใช้งานมาหนักนะ มาดูนะยางอะไหล่มีอุปกรณ์แม่แรงมีนะ ยางอะไหล่มีลงพื้นมาบ้างแล้วนะครับผมตามสภาพรถ มือสองมีใช้งานกันบ้างอาจจะมาดู นะนี่สีเดิมๆโรงงานเลยนะจุดต่างๆของโรงงานเลยนะครับ มีอาร์ข้างในเนี่ยปั๊มเนี่ยข้างใน มีปั๊ม R นะปั๊ม R ปั๊ม L อยู่ แน่นอนรถดีๆแบบนี้ รีบโทรเข้ามาผ่อนถูกๆด้วยท่านผู้ชมเดือน6,000 บาทเท่านั้นเองนะ ด้านท้ายนะเดิมๆได้เซ็นเซอร์มาแล้วนะท่านผู้ชมสวยจบครบถูกด้วยนะ เพชรยนต์จัดมาให้แล้วแล้วก็ผมธนเพชรยนต์ยินดีมานำเสนอให้แล้ววันนี้โทรเข้ามาผมได้เลยตามที่อยู่ข้างล่างไม่ว่าจะเป็นในสอบถาม เรื่องการผ่อน อัตราดอกเบี้ยหรือว่าการเซ็นสัญญาต่างจังหวัดนะได้หมดโทรมาจอแจ๊ะเซาซีได้หมดเลยนะท่านผู้ชมยินดีให้บริการนะครับผมแบบนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับขออภัยนะครับเดี๋ยว ต้องพักนี่เนาะที่เก็บเม็ดอาร์คไว้นิดนึงท่านผู้ชม ขวางทางนะครับผมแบบนี้เลยสตาร์ทให้ดูกัน สตาร์ทที่เดียวติดแบบนี้เลยนะครับหน้าปัดหน้าไมล์จริง 216,407 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้หนักมากนะเจ้า TOYOTA VIOS เนี่ย สบายๆเลยนะครับสำหรับไมล์ 200,000 กิโล คือ ยังรู้สึกดีๆเลยท่านผู้ชมเครื่องเขาแน่นๆเลย ดูนะครับฟังเสียงวิทยุใช้ได้ปกตินะแบบนี้เลย รองรับ USB AUX Air ปกติใช้งานได้เย็นๆแบบนี้เลยนะครับนี่มันนวลนะบังคับมือ เกียร์ สวยๆสีเทาไม่เก่ามาก ชุบโครเมียมยังดีๆอยู่นะครับเกียร์เดิมๆแบบนี้และ สภาพคอนโซลด้านหน้าท่านผู้ชมดูได้เลย มีตำหนิเปื้อนๆนิดนึงนะเดี๋ยวเราจัดการให้แบบนี้หน้าเล่มมี หน้าบุ๊ก Vios มีแบบนี้เลยท่านผู้ชม นะ เนี่ยแอร์แบ็กยังดีๆอยู่คอนโซลเยี่ยมๆเลยประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้สำหรับคอนโซลสีดำของเขา และลืมบอกไปนะลืม present ไปท่านผู้ชมตรงต้น มาดูที่เบาะกันนะครับผมเบาะได้เป็นเบาะผ้านะ สภาพใหม่ๆอยู่เลยนะท่านผู้ชมไม่มีแย่ไม่มีเก่านะ ก็ปานกลาง ไม่เก่าไม่ใหม่ มีรอยยุบบ้างนะตามการใช้งานดูสภาพจริงเลยบอกตามตรงท่านผู้ชมก็เดี๋ยว เก็บได้อาจจะทำความสะอาดได้นิดเดียวแต่ว่าอาจจะไม่ฟื้นฟูได้มากนะตรงนี้ท่านผู้ชมแบบนี้เลย สวยๆนะแต่คนนั่งยังดีๆอยู่เลยนะ แบบนี้เลยท่านผู้ชมสวยครบจบนะมีเซ็นเซอร์ให้ แค่เปลี่ยนจอ Android นะหล่อมากคันนี้ท่านผู้ชมทุกอย่างเนี่ยเดิมๆโรงงาน ใช้งานได้ดีนะเบาะผ้าเดินด้ายส้มนะท่านผู้ชมมีลวดลายด้วยสวยครบจบแล้ว นะครับผมก็ฝากกันไว้จริงๆนะท่านผู้ชมพอสำหรับ ใครที่มีเพื่อนกำลังหารถมือสองถูกๆไว้ใช้งานมีลูกมีหลานแนะนำได้เลยนะครับผมมีค่าแนะนำให้นะครับผม ก็ แค่เขาเรียกคุณแนะนำให้เขามาซื้อกับผมเดี๋ยวผมปิดจบเองมีค่าแนะนำให้อย่างแน่นอนนะครับลูกค้า ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงสักครู่ครับ มาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูอะไรเลยนะเปิดออกมาฝากระโปรงเนี่ย ดีๆแบบนี้เลยนะผู้ชมสภาพห้องเครื่อง สตาร์ทแล้ว เสียงเดินปกตินะครับอันนี้เป็นเสียงแบบสตาร์ทรถเปิดแอร์อยู่กับที่นะครับผมแบบมีเสียงคอย ดังนะแต่ว่าสภาพโครงสร้างรถเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยเดิมๆแน่นอนและให้ดูห้องเครื่องที่สตาร์ทอยู่นะครับว่า ไม่มีของเหลวไหลเยิ้มไม่มีปัญหาแบบ ความร้อนเลยนะครับสภาพโครงสร้างทุกอย่างของเครื่องเนี่ย มีสีแต้ม mark อยู่ครบชัดก็คือไม่มีการซ่อมแซมอะไรแน่นอนไม่ได้มีเครื่องพังชนด้านหน้าอะไรอย่างนี้มาแน่นอนนะครับผมรถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้นะครับขออภัยนะครับท่านผู้ชมเริ่ม คอแห้งกันแล้ว นะสภาพดีๆแบบนี้ 6,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนยาวๆและใช้กันยาวๆไปเลยนะเดี๋ยวมาเริ่มดู โครงสร้างดีกว่านะก็ดูสภาพเครื่องไปแล้ว โครงสร้างนะปั๊มทุกอย่าง R 1R เนี่ยอยู่ครบชัดๆหลายจุดเลยท่านผู้ชมแบบนี้เลย ครับผมข้างนอกข้างในหัวเม็ดน็อตเนี่ย หัวเม็ดน็อตเนี่ยไม่เคยเขาเรียกไม่มีรอยขันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม ดูนะ สภาพเม็ดอาร์ข้างในนะท่านผู้ชม OR ปั๊มโรงงานอยู่ครบหมดนะ ดูพลาสติกไม่เก่า ไฟไทโคอิโตะเดิมโรงงานนะคานหน้าเดิมๆเลยหัวเม็ดน็อตไม่มีรอยขัน มองลึกเข้าไปข้างในนะท่านผู้ชม คานไม่ มาต่อนะครับเมื่อกี้มือไปโดนปิดวิดีโอนะครับผมมาเริ่มกันดูใหม่คานข้างในนะครับสภาพเนี่ยเห็นไหมครับว่ามีเม็ดอาร์คอยู่ชัดๆและไม่ได้มีรอยต่อรอยออกเลย ไม่ได้มีประสบอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะให้โฟกัสดูกันดีๆว่าภายในเนี่ยนี่ที่ต่อกันเนี่ยเดิมๆเลยเห็นเม็ดอาร์คนะครับทั้งสองฝั่งนะ อินเตอร์คูลเลอร์พัดลมของเขา สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยทั้งซ้ายและขวาเนี่ย สภาพโครงสร้างเดิมหมดเลยนะครับผม ปั๊มของ Vios นี่ท่านผู้ชมย้อนกลับมา ต้องมีเลข1อันติสจะมีเลข3นะครับแคมรี่จะมีเลข9นะผมจำได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าเดิมๆเนี่ยต้องมีรอยปั๊มเลขนะ มีสัญลักษณ์และนี่ เม็ดอาร์คเรียบร้อยซีเรียบร้อยแบบนี้เดิมๆโรงงานหัวโช้คเดิมๆนะครับทุกอย่าง สภาพดีมากๆเลยคันนี้ นะอ่ะ มีรอยอันนี้อาจจะเป็นรอยขัน ฝั่งนี้แสดงว่าฝั่งนู้นนะเขาเรียกช่างขันดีนะครับผมเราเก็บงานให้บ้าง นะรอยขีดข่วนหน้ารถท่านผู้ชมประมาณนี้เลยแต่ว่า เม็ดอาร์คอะไรเนี่ยฝากระโปรงเดิมๆเลยท่านผู้ชมดูเดิมๆแน่นอนนะพลาสติก ปั๊มโรงงานโตโยต้าเนี่ยมีแน่นอน นะสำหรับฝากระโปรงของเขาไม่ได้กรีดมาเองแน่นอน สวยๆชัดๆภาษาอังกฤษคมๆแบบนี้เลยนะครับผ่อนอยู่ 6,000 บาทเท่านั้นนะท่านผู้ชมออกได้ทุกอาชีพนะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะ ขับไรเดอร์ LINE MAN ออกได้นะท่านผู้ชมฟรีแลนซ์ออกได้สตรีมเมอร์ออกได้แน่นอนก็แค่สนใจโทรเข้ามาหาผมได้เลยปรึกษาคุยกันได้นะรถถูกๆประหยัดน้ำมันแบบนี้ใช้งานได้ยาวๆก็อยากจะให้มาจับมาจองนะครับผมก็ ของแถมมีให้มากมายนะสำหรับคันนี้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 3.39 นะ แต่ถูกๆอย่างแน่นอน อยากรู้อัตราดอกเบี้ยทั้งหมดรายปีต่อปี หรือผ่อนต่อเดือน เงื่อนไขเพิ่มเติมโทรเข้ามาผมได้เลยที่อยู่ทิ้งไว้ให้แล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ จะได้มาถ่ายรถสวยๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมดูกันอีก ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม